Related concern.
การ reload ในเกมเป็นสิ่งที่สำคัญในกรณีที่เราอาจมีกระสุนไม่พอที่จะยิงศัตรูหรือว่าผู้เล่นอีกฝั่งให้ตายได้ ซึ่งก็จะมีอยู่อาการหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆกับเหล่า gamer ทั้งหลาย นั่นคืออาการติดการ reload กระสุนแม้ว่าจะยิงออกไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น ก็จะทำการ reload ทันทีไม่ว่าจะยิงโดนหรือไม่โดน การติด reload กระสุนมักจะถูกนิยมเรียกกันในต่างประเทศว่า compulsive Reload Syndrome หรือ Reload Syndrome เป็นอาการที่ผู้เล่นมักจะกด R เพื่อให้กระสุนในรังเพลิงเต็มอยู่เสมอ เปรียบเสมือนเหมือนเป็นความสบายใจที่ตัวเองนั้นมีกระสุนพร้อมยิงเต็มอัตราตลอดเวลา ผู้ที่มีอาการดังกล่าวจะรู้สึกคันไม้ คันมือ คันลูกตา เวลาที่เห็นกระสุนในรังเพลิงไม่เต็ม อาการดังกล่าวนี้หากไม่พบจิตแพทย์เพื่อปรึกษาหรือเข้าการรักษาโดยเร็ววัน ก็ไม่ใช่อาการน่าเป็นห่วงอะไร <laughs> มันเป็นอาการขำๆที่ชาว gamer ตั้งชื่อกันขึ้นมาเองนะครับ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเกม FPS หลายๆเกมเนี่ยมีความ tactical สูง กระสุนเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ ชนิดที่หากว่าเรามีมากกว่าฝั่งตรงข้าม 1 นัดเนี่ยก็ตัดสินผลแพ้ชนะได้แล้ว แต่ในขณะเดียวกันการ reload หรือการเปลี่ยนกระสุนนั้นก็เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ เพราะมันมีเรื่องของแอนิเมชันการเติมกระสุนเข้าไป นั่นหมายความว่าหากไม่ได้อยู่ในที่กำบัง เราเนี่ยจะเหมือนเป็นเป้าซ้อมยิงในขณะนั้น เพราะไม่สามารถตอบโต้ได้นั่นเอง แต่ถ้าหากจะย้อนกลับไปหาต้นตอของชื่อและอาการโรคขำๆนี้จริงๆเนี่ยว่าได้มาจากไหน แอดว่าน่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจาก Call of Duty Modern Warfare นะครับ ที่ตัวเกมค่อนข้างมีจังหวะการเล่นที่ไวมากๆ ไม่ว่าจะการยิง การเคลื่อนที่ หรือแม้แต่การ reload กระสุนที่1 kill เนี่ยต้อง reload 1ครั้งแน่นอน แต่ในอีกกรณีหนึ่งการ reload ก็เป็นเครื่องมือชั้นยอดที่ใช้หลอกผู้เล่นทั้งหลายมานัดต่อนัดแล้วนะครับ คือการทำการกด reload นี่แหละให้เกิดเสียงแล้วก็สลับปืนกลับเพื่อเป็นการยกเลิกแอนิเมชันแต่ยังคงเกิดเสียงอยู่ถึงแม้ว่าจะถูกยกเลิกไปแล้ว เพื่อเป็นการล่อให้อีกฝั่งออกมาแบบสบายใจว่าเราไม่มีทางยิงสวนได้แน่นอน และผลลัพธ์ก็แบม
Fuck, fuck, was
สรุปคือการ reload เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่เลวร้ายมากนักในบางจังหวะนะครับ และสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อสร้างพื้นที่หรือจังหวะในการเล่นเกม FPS ได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยไม่ต้อง reload ทุกครั้งที่ kill ได้ก็ได้นะเผื่อโดนซ้อน